ครับผม สวัสดีครับท่าน ผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 16 พฤศจิกายน โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟัง เราไปชมกันเลยใบนี้ครับเพชรกลางกรุง เบ่งปัน แนวทาง2สูตร110หน่วย2สูตรหลัก110หน่วย อดีตก็ผ่านอดีตก็สรุปแล้วผ่าน สูตรที่2ส่วนสูตรที่1หลุดไป แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน สูตรที่1 5สูตรที่2 4 6นะ ไม่ชูนจับคู่นะไม่ชูนจับคู่54 56 54 56นะ ต่อไปครับผมใบนี้หมาน้อยคอยรัก ก็แบ่งปันแนวทาง163 164 163 164 173 174เบ่งปัน4ชุด เบ่งปัน4ชุด3ตัว ต่อไปครับผมใบนี้กุ้งดับหน่วยบน ดับหน่วยบน ก็เบ่งปัน ดับ8เบ่งปันดับ8เบ่งปันดับตัวเดียว8ดับ8ตัวเดียว ดับ1ตัวก็เหลือ9ตัว ให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ครับท่านผู้ชม แสงเดือนแนวทางบนล่าง เบ่งปัน26เบ่งปัน2เบ่งปัน6นะ เบ่งปัน2เบ่งปัน6 2ตัวนะแนวทางบนล่าง วิ่งบนล่าง2ตัวท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ต่อไป ครับผมใบนี้ครับอเต่า อเต่าแบ่งปัน3ตัวเดียวล่าง นะ แล้วก็3 4 4 3 3 4 4 3การ47นะ3 4 4 3การ47 3 4 4 3การ47ต่อไปครับผมใบนี้ ครับแบ่งปันแนวทาง2ตัวบนใบนี้ก็เป็นอดีตนะ อดีตที่ผ่านมา รวมคู่กัน สรุปแล้วผ่านคู่98ผ่านคู่9ผ่านคู่8นะท่านผู้ชม ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันอีกแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ครับรวมชุด 01 03 07 21 23 27 61 63 67นะ01 03 07 21 23 27เบ่งปัน9คู่ เบ่งปัน9คู่ให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทางสูตรที่1กับสูตรที่2สูตรที่1และก็สูตรที่2รวมชุน หลักหน่วยล่าง แนวทางเจซี ก็แบ่งปัน5กับ6นะ5กับ6นะ แบ่งปัน5แบ่งปัน6แบ่งปัน2ตัวนะ แบ่งปัน2ตัวให้พิจารณา ในตอนที่แล้ว5 7แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน5กับ6แนวทางที่แล้วก็ผ่าน7นะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน5กับ6ต่อไปครับผมใบนี้ครับ วิ่งบนตัวเดียว วิ่งตัวเดียวบนวิ่งบนตัวเดียว อดีตก็ยาวๆนะ ในทันใหม่นี้ก็เบ่งปัน9นะเบ่งปัน9ตัวเดียว ตัวเดียว9นะ110หน่วยเบ่งปัน9เบ่งปันตัวเดียว9เบ่งปัน9ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม ใบนี้ครับ หลักหน่วยแบบ2ตัว ล่าง เพชรกลางกรุงนะอดีตผ่านไหม อดีตก็ผ่านนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ35 35กระเบ่งปัน2ตัว เบ่งปัน2ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้10ล่างแบบ3ตัว 10ล่างแบบ3ตัว569แบ่งปัน569แนวทางที่แล้ว892แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน569นะ ก็อดีตก็ยาวๆนะท่านผู้ชมอดีตยาวๆแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน569ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็น กำลัง เจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้นาคิโน หลักร้อยนาคิโนหลักร้อยนะ สรุปแล้วผ่านนะ สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม4 5 6 7 8 9 0 4 5 6 7 8 9 0นะ4 5 6 7 8 9 0ยังไงก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับ โคนบ้านตาด สองสูตรจับคู่ สองสูตรจับคู่สองตัวบน ก็สรุปแล้วผ่านนะ สรุปแล้วก็ผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับผมตัวได้เราไปชมกัน ในท่านใหม่นี้ครับ026กับ79135จับคู่07 09 01 05 27 29 21 23 25 67 69 61 63 65ท่านผู้ชม ก็แบ่งปันรวม15ชุดนะ15ชุด ต่อไปครับผมใบนี้ครับ จับคู่ล่าง จับคู่ล่าง อดีตที่แล้วผ่านนะอดีตที่แล้วผ่าน87นะ87ผ่านตรอง87ผ่านตรอง แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันอีกแล้วเบ่งปันอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน14 16 19 54 56 59 64 66 69นะ10หน่วยจับคู่10หน่วยจับคู่2ตัวล่าง10หน่วยจับคู่2ตัวล่าง ท่านผู้ชม ต่อไป ครับผมใบนี้ หมาน้อยคอยรักนะหมาน้อยคอยรักสรุปล่าง62 72 63 73 62 72 63 73ต่อไปครับผมใบนี้ สิน โคราชสินโคราช เบ่งปัน0กับ1จับชุด701 018 718 07 08 1718นะ สินโคราชเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับ อ.เต่าชุดบน วิ่งตัวเดียว7 7 4 7 6 7 9 6 4 7 9 7 4 9 6 7 4 6 9นะ ก็แบ่งปันหลายชุดนะท่านผู้ชมแบ่งปันหลายชุดนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ดับตัวเดียว110หน่วย ดับ1ตัวเดียว อดีตมีหลุดมีผ่านบ้าง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ1ตัวเดียวนะท่านผู้ชมนะดับตัวเดียว1ดับ1ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้ หน่วยล่างสูตรที่2หน่วยล่างสูตรที่2เพชรกลางกรุงเบ่งปาน583 583 58และก็3 583แนวทางที่แล้ว4 7 2แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน583ต่อไปครับผมใบนี้ ครับแนวทาง110หน่วย110หน่วย ก็แบ่งปัน อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผมหลักร้อย 1270หลัก10 65890หลักหน่วย9827135จับชุดเอาเองนะ จับชุดเอาเอง ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทางเด่นล่าง ก็แบ่งปัน3 4แบ่งปัน3แบ่งปัน4นะ แบ่งปัน3แบ่งปัน4เด่นล่างเด่นล่าง ถ้าผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้นะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม